คุยฟุ้งเรื่องเกมวันนี้เราจะพาย้อนกลับไปปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ในขณะที่อนิเมะ Dragon Ball Z กำลังโด่งดังสุดขีด ค่าย Bandai ก็ไม่รอช้า ปล่อยเกมภาคต่อสุดยิ่งใหญ่บนเครื่อง Famicom ในชื่อว่า Dragon Ball Z II Gekishin Freeza หรือ Dragon Ball Z สอง การคืนชีพของฟรีเซอร์นั่นเอง นี่คือภาคที่สานต่อจากเหตุการณ์บนดาวนาเม็ก เมื่อโกคูและผองเพื่อนเดินทางไปเพื่อตามหาลูกแก้วมังกร แต่กลับต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลฟรีเซอร์นั่นเอง รูปแบบเกมเป็นแนว RPG ผสมการ์ดต่อสู้ ผู้เล่นจะเคลื่อนที่บนแผนที่แบบช่องตาราง โดยใช้การ์ดพลังที่มีค่าการเคลื่อนไหว และค่าพลังต่อสู้กำกับ เมื่อเจอศัตรู เกมจะเปลี่ยนเข้าสู่ฉากต่อสู้สุดเท่ ที่ตัวละครทั้งสองฝ่ายปะทะกันด้วย command card ในแบบเฉพาะของซีรีส์นี้ สิ่งที่โดดเด่นคือระบบค่าพลังต่อสู้หรือ Battle Power ที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตามการต่อสู้ทำให้ผู้เล่นรู้สึกเหมือนกำลังฝึกวิชาเหมือนในอนิเมะจริงๆ และเมื่อโกคูได้เผชิญหน้ากับฟรีเซอร์ในด่านสุดท้าย การต่อสู้นั้นคือหนึ่งในฉากที่แฟนเกม Famicom พูดถึงมากที่สุดในยุคนั้น เกมยังมีฉาก cutscene แบบภาพนิ่ง ที่ถ่ายทอดอารมณ์ของการ์ตูนได้อย่างน่าทึ่ง แม้จะอยู่ในกรอบพิกเซล แปด บิต แต่ยังคงให้ความรู้สึกเข้มข้นสุดๆ ทั้งเสียงดนตรีแบบ chiptune ที่เร้าใจ และเสียงระเบิดพลังที่จำลองบรรยากาศศึกเดือดได้อย่างยอดเยี่ยม Dragon Ball Z II Gekishin Freeza หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ไม่ใช่เกมธรรมดา แต่มันคือการ์ตูนในรูปแบบเกมที่แฟนๆ รอคอย เป็นเกมที่ทำให้ผู้เล่นได้สัมผัสการต่อสู้ของโกคูแบบ Interactive เป็นครั้งแรก และเป็นก้าวสำคัญที่ปูทางให้เกม Dragon Ball Z RPG รุ่นต่อมาในยุค Super Famicom นี่คือเกมที่สอนให้เรารู้ว่า แม้จะเป็นเพียงพลัง แปด บิต ถ้ามีหัวใจนักสู้อยู่ในนั้น ก็สามารถสร้างตำนานได้ไม่แพ้พลังซุปเปอร์ไซยา ขอบคุณที่รับฟัง ฝากกดติดตามไว้ เรามาฟุ้งเรื่องเกมเก่ากันอีกนะครับ